ไปได้ไหมอ่ะน้ำตกจ๊อกกระดิ่น สองจุดแปด คำเตือน ตรวจสอบสภาพก่อนใช้ถนน มันจะมีทางชันอยู่นะเผื่อเรา ล้ม เราก็จะได้ให้เขาช่วย โอ้โหชันยาวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวหาจะขึ้นมาได้วันเนี้ยโอ้ยตัดสินใจถูกที่ลงมาท่านผู้ชมถ้าเรามัวแต่กลัวเนาะ มันก็ตึงแบบมีโอกาสได้เห็นมันตึงแบบมีโอกาสได้หันเบาแจ้งเห็นบุ้งอ่ะบุ้งตัวใหญ่ๆเท่านิ้วโป้งตีนอ่ะ เออเยอะมากเลยอ่ะแถวแถว เนี่ยอย่ากลัวอย่ากลัวมาเลยมาเลยล้มก็แค่นั้นล้มก็แค่หาคนช่วยยกขึ้น โอ้โหท่านผู้ชมโปรดทราบน่าจะไปทางไหนนะเฮ้ยอย่าเบรกหน้านะมึงเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดียว มันเป็นดินหนังหมูอะ
ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว สนับสนุนช่องจะไม่ได้ลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ทางชำรุด มันใบไอ้นั้นอ่ะไอ้อะไรอ่ะ ใบไผ่เนาะเมื่อตะกี้โอ้โหผ่านมาเยอะมาก มันลื่นด้วยนะใบไผ่อ่ะ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นอีกสองร้อยเมตร นี่ ไปได้ไหมอ่ะน้ำตกจ๊อกกระดิ่น สองจุดแปด สองจุดแปด กิโลเมตร มันจะมีทางชันอยู่นะ สวยนี่สวยอยู่อ่ะ จะเสียวนี่เสียวเสียขับช้าๆอันตรายสโลดาว ดูลมดิ โอ้โหเออโอ้โห ครับ ครับ เขายกมือให้บ่าวแจ็คด้วย บ่าวแจ็คก็มีพลัง มีพลังที่จะขับไปอีก อืม เย็นเย็น ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนแรกว่าเมื่อวานน่ะว่าจะมาแล้วตอนแดดออก ว่าจะเล่นน้ำด้วยเนาะจะลงแช่ ไปมีว่าฝนตกทั้งคืนอากาศนี่นะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ก็บลงแล้วตึงบลงเดี๋ยวกลัวบาสบายเออ จอดรอชิดซ้ายนะครับรอรถหน้ามันจะพุ่งขึ้นมานะครับ จุดรักษาความปลอดภัย แห่งชาติทองผาภูมิ ทางลงลาดชันใช้เกียร์ต่ำเดี๋ยวดูกันเกียร์อย่าง บ่าวแจ็คใช้เกียร์สองนะครับ ลาดชันนี้เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะต้องใช้เกียร์หนึ่งอืม มันจะ safe safe มากกว่า นี่ เออนี่วะ ไม่ได้ชอบเลยนะชันอย่างเงี้ย เราก็ทิ้งช่วงทิ้งห่างรถสักหน่อยหนึ่ง ภาพรวมแล้วอาถนนมันไม่ลื่นนะครับมันก็แต่ก็ ระวังระวังก็แล้วกันเนาะ เออ อ่าจ๊อกกระดิ่ง เราถ้าเรานอนอ่า เรานอนที่อุทยานแล้วนะมีบัตรแล้วนะเราก็ เข้าที่นี่ฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียสตังค์นะครับ โอ้โหชันยาวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวหาจะขึ้นมาได้วันเนี้ย ฮะ โอ้โห โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า ได้ยินเสียงรถป่ะบัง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  ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เออ แหมน้อยเดียวแหมน้อยเดียว รถตั้งหลังก็มาตัวก้นน่ะรถเก๋งสีขาว อืม ระวังโค้งอันตรายนะครับ โอ้โหมันจะไม่อันตรายได้ไงมันมีใบไม้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวดูเสียงเอนจินดิบึ้ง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  โอเค รอด เกียร์สอง เออ ตอนออกก็อย่าตกแล้วกันเนาะฝนแล้วเนาะ มาถึงตรงนี้แล้ว เหนื่อย มันล้าด้วยท่านผู้ชมคือที่บ่าวแจ็คเหนื่อยนี่นะไม่ใช่ว่าจะ เหนื่อยทำไอ้นั่นนะทำคลิปนะแต่บ่าวแจ็คเหนื่อยอ่าขับรถ โอ้โห แล้วหาจะไปตังใดเนี่ย โอเคฝั่งซ้ายขวาร้ายสายดีขวาร้ายสายดี อ๋อไปได้ไปได้ นึกว่าเป็นหลุมลึก ถ้าเราขึ้นมาเลยก็รีบขึ้นเลยนะเพราะว่าเราจะไปชะลอไม่ได้แล้วเพราะว่าเราตัดสินใจการ การขึ้นแล้วนะถ้ารถสวนมาโอ้โหน้ำใสขนาดน้ำเยอะด้วยนะลำธารตรงข้างซ้ายเนี่ย โอ้โห เนี่ยโอ้โห สองจุดแปดมันอย่างมาดูเมินวะเนี่ย เออ เบาแจ้งเห็นบุ้งอ่ะบุ้งตัวใหญ่ๆเท่านิ้วโป้งตีนอ่ะเออเยอะมากเลยอ่ะแถวแถว เนี่ย สีดำด้วยนะ ใครไม่รู้อ่ะไปจับนะโอ้คันเลยนั่นน่ะ โอ้ยตัดสินใจถูกที่ลงมา ถ้ามัวแต่กลัวท่านผู้ชมถ้าเรามัวแต่กลัวเนาะ มันก็ตึงแบบมีโอกาสได้เห็นมันตึงแบบมีโอกาสได้หันเออ เพราะฉะนั้นน่ะบอกตัวเองเลยอย่ากลัวอย่ากลัวมาเลยมาเลยล้มก็แค่นั้นล้มก็แค่หาคนช่วยยกขึ้น เนาะ ต้นไม้เนี่ยนะเขียวขจีขนาด อ่ะทีนี้ขึ้นทางชันอีกแล้วเนอะ ขึ้นทางชันอีกแล้วเนอะเขาไม่รู้เขาให้บีบแตรหรือเปล่านะแต่ส่วนมากนะดูดูแล้วเขาก็ไม่บีบกันนะเพราะเขาจะดูจังหวะกันอะเพราะว่าในป่าเนาะมันจะมีพวกสัตว์สัตว์ป่าเงี้ยเดี๋ยวมันถ้าเราบีบแตรมันเนี่ยมันก็จะตกใจอะสะดุ้งอะเออนั่นแหละสะดุ้งหยงเนี่ย โอ้ย ขวดเพิ่นเอาตังอย่างอ๋อมันมีห้อมมันมี อ่าดูมันมีเหวนิดๆระวังทางลื่น และแคบสามสิบเมตร เออ ไปทางไหน อึบอึบอ๋อที่มันลื่นนี่เพราะว่า มันเป็นดินหนังหมู ตรงเนี้ยเอาแล้วมันลุยน้ำทำไมแจ็คมาตะเกีย มันก็ลื่นใหญ่ที่ โอ้โห ท่านผู้ชม โปรดทราบ น่าจะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าเบรกหน้านะมึง เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว มันเป็นดินหนังหมูอะ โอ้โหถึงแล้วครับ โอ้โห โอเคลุย ลุยครับ เออ โอเคอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะจะขึ้น ไปข้างบนจักกระดิ่งอีกแล้วนะ <laughs> เหนื่อย ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า
มาแล้วฝน
ครับตอนนี้บ่าวแจ็คมาที่ จำหน่ายบัตร ค่าเก็บค่าบริการนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ กับบรรยากาศที่ไม่ได้เจอตะวันนะครับก็โอเคเลย ห้องน้ำห้องน้ำเขาสะอาดสะอาด สแตมป์ ขอบคุณครับ นี่ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้านะครับห้ามนำสัตว์เข้าไปด้วยนะครับ สงสัยน้ำคงจะเยอะ สงสัยน้ำคงจะเยอะ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงอ่าสองนาที ก็เที่ยงวันนั่นแหละครับ ห้ามเอาอาหารเข้า แล้วแจ็คยังไม่ได้กินข้าวเห็นแล้วเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้กิน เออ แต่เอาน้ำมาไม่เป็นไร โอ้ ถนนอ่าทางเดินก้อนหินนะ ระวังลื่นหน่อยนะ โอ้ ท่านผู้ชมดูภาพไปแล้วกันเนอะ ดูภาพไปกันแล้วกันเนอะ ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงละถ้าข้ามสะพานก็ใกล้จะถึง <laughs> นั้นเหมาะ สวย อันนี้ยังขนาดยังไม่ได้เห็นตัวจริงน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะ อ่ะไปดูน้ำตกตอนเวลาฝนตกเมื่อวานว่าน้ำมันจะเยอะขนาดไหนเนาะไป น้ำใสมาก น้ำใสเลย คือตอนไหนที่จะไม่พูดนะ จะต้องพูดแต่ดูสิ่งสวยเพราะว่ามันสวยจริงๆ โอ้ น้ำโคตรเยอะเลยอ่ะ เอ้ย ขับรถดันด้นมาจากพัทยาเพื่อที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเก็บวิดีโองามๆเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะ จะไม่ได้ลืมนะสนับสนุนช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับดูข้างหลังดิโอ้โหน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง อู้ เหมาะ เยอะจริงๆไม่ใช่ว่าโคตรนะโคตรของโคตรเยอะเลยอ่ะอืม นี่
สำหรับทริปเที่ยวกาญจนบุรี บ่าวแจ็คเที่ยวสองคืนสองวัน เก้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรจากพัทยาไปกาญจนบุรี เติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะครับ แวะโน่นนี่นั่นด้วยนะครับ ระหว่างทางกินอาหารเครื่องดื่ม สองร้อยห้าสิบ บาท ค่ากางเต็นท์อุทยานแห่งชาติ เก้าสิบ บาท อาหารเย็น สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ที่พักกางเต็นท์ที่อุทยานนะครับ ช่วงเดินทางกลับนะครับ บ่าวแจ็คก็กินอาหารและเครื่องดื่มอีก เจ็ดสิบเก้า บาท ทริปเที่ยวกาญจนบุรี ได้เที่ยวนะครับ บ่าวแจ็คได้เที่ยวเนินช้างศึกเที่ยวสุดเขตไทยพม่าช่องมิตรภาพนะครับ
เดินเที่ยวหมู่บ้านปิล็อกนะครับ
นอนอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิหนึ่งคืน ตอนเช้าเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ และหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านนะครับ
สำหรับทริปนี้นะครับ บ่าวแจ็คก็ใช้จ่ายเพียง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ เที่ยวแอวคนเดียวนะครับ
อยากจะอยู่นานๆเลยอ่ะ อากาศมันเย็นชุ่มฉ่ำฉ่ำฉ่ำ ชื่อเดิมพม่า ก๊อก กระดานนะครับเนี่ยก๊อกกระดาน
ใจจริงนะครับ ตอนที่บ่าวแจ็คกำลังจะมาเที่ยวน้ำตกนะ ตั้งใจว่าอยากจะเล่นน้ำว่าจะต้องแช่น้ำเนาะ พอมาถึงสถานที่แล้วอ่ะ อากาศมันเย็น น้ำมันก็เย็นนะครับท่านผู้ชม ก็เลยบ่เล่นนะครับ เดี๋ยวกว่าจะบ่สบาย เพราะว่าอาการของบ่าวแจ็คนั้นเริ่มจะบ่สบายนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลย safety ตัวเองไว้นะครับ บรรยากาศดีขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนี่นะก็เลยมีน้ำเยอะเนาะ บ่าวแจ็คคิดว่าอย่างนั้นนะครับ น้ำใสขนาดใสใบใสบอดอะ ยั่วขนาดใจใครเล่นขนาดเลยนะครับ ขอบคุณนักๆนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อ่า บางคนบางท่านนะครับ จำบ่าวแจ็คช่องเล็กๆได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ชื่นใจขนาดเลยนะครับ ที่เข้ามาทักทายจำบ่าวแจ็คได้นะครับ
ใช้ ไปเรื่อยเปื่อย ไปเรื่อยนะ ครับ
ตัวนี้ตัวเดียวยาวเลย
ยาวเลยครับเมื่อคืนนั่งลบลบโหลดคลิปไออันเก่าหมดเลยกว่าจะได้นอน
ครับ ได้สามร้อยหก
โอเคอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะจะขึ้น ไปข้างบนจ๊อกกระดิ่งอีกแล้วนะ <laughs> เหนื่อย ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า มาลายนี่ ตรงนั้นมันวงแคบ อ่ะสู้สู้ สู้นะครับ มาถึงขนาดนี้แล้วเราต้องสู้ เราต้องสู้ ใจเย็นๆอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆดินเออถึงปูนแล้ว ตรงนี้มันเป็นไอ้ดินหนังหมูนิดเดียวเองนะ ก็เลย เสียวๆโอเค ผ่าน ผ่านไปได้ดี <laughs> น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมินะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสนับสนุนช่องนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ ให้เบาด้วยนะครับไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ